ช่วงนี้อากาศเย็นมากเลยค่ะทุกคน ทั้งอากาศหนาวเย็นบางครั้งก็ฝนตก ก็เป็นธรรมดาค่ะที่เชื้อโรคนี่มันจะระบาดในช่วงนี้ ดูเสียงดิฉันสิคะ ก็เริ่มมีเสียงแบบความแบบเซ็กซี่แหบใหญ่ขึ้นมาทันที คือตอนนี้ฟังนะเชื้อโรคคือเยอะมากทุกคน วันนี้สิ่งที่จะพูดคือโนโรไวรัสทุกคน เนื่องจากมันเป็นเชื้อโรคนะคะที่ระบาดและแถมยังออกฤทธิ์ทางระบบทางเดินอาหาร ซึ่งเจ้าโนโรไวรัสเนี่ยนะคะ มันระบาดได้เยอะเพราะว่ามันอยู่ในอุจจาระของผู้ป่วยค่ะ แล้วก็สามารถอยู่ในสิ่งแวดล้อมเนี่ยได้นานถึง สอง สัปดาห์เลยค่ะ และจะแพร่ระบาดได้ง่ายนะคะ ในช่วงหน้าฝนหน้าหนาวเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเจ้าเชื้อโรคโนโรไวรัสเนี่ยนะคะ มันก็สามารถติดต่อมาได้จากการรับประทานอาหารนะคะ การดื่มน้ำหรือว่าการรับประทานอาหาร รับประทานน้ำแข็งหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีเชื้อโรคตัวนี้ปนเปื้อนอยู่ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังแบบสามารถติดต่อนะคะ จากแบบเราหายใจเอาละอองฝอยของผู้ป่วยเข้าไปนะคะ เพราะว่าหรือว่าผู้ป่วยนะอาจจะฮัดชิ่วหรือว่าอะไรไม่ได้ปิดปากกระเด็นเข้าหน้ามาหรืออะไรมาก็คือได้เลย หรือว่ามือไปปาดน้ำมูกนะ ไปปาดน้ำลายนะ แล้วก็มาจับตรงนี้แล้วเราก็ไปจับต่อ แล้วก็มาแคะขี้ตาแคะขี้หูขี้มูกอะไรก็คือติดกันไปเรียบร้อย คือสามารถติดได้ค่ะก็จะสามารถติดต่อได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุเลยนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นเด็กเล็กๆ หรือว่าเป็นผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวเนี่ย ก็อาจจะทำให้เป็นอันตรายได้ค่ะ และพอร่างกายของเรานะคะ มันได้รับเชื้อเจ้าโนโรไวรัสเนี่ยเข้าไปในร่างกายนะคะ ประมาณ สิบสองถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ย จะเริ่มเริ่มมีอาการแล้วค่ะ อาการของโนโรไวรัสที่เด่นชัดเลยนะคะ ก็คือเขาจะมีอาการทางระบบทางเดินอาหาร คลื่นไส้อาเจียนนะคะ ปวดท้องนะคะ ถ่ายเป็นน้ำนะคะ ท้องเสีย และก็อาจจะมีอาการเหมือนปวดหัวนะคะ อ่อนเพลีย มีไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหากว่าร่างกายแข็งแรงดีนะคะ ได้รับเชื้อตัวนี้เข้าไปนะคะ จะมีอาการเพียงเท่านี้ประมาณ หนึ่งถึงสาม วัน ก็สามารถหายได้เองค่ะ เนื่องจากว่าเป็นเชื้อไวรัสเนาะ ไม่ได้มียารักษาที่เป็นยาฆ่าเชื้ออะไรค่ะ มันจะต้องรักษาตามอาการ อย่างถ้าหากว่าเรามีอาการเหมือนคลื่นไส้อาเจียนอะไรพวกนี้ ก็จะมีการจิบ โอ อาร์ เอส นะคะ ที่เป็นจิบเกลือแร่เพื่อทดแทนนะคะ การสูญเสียน้ำออกไปแบบนี้ค่ะ เพื่อป้องกันภาวะช็อกเนาะ พอเราสูญเสียน้ำถ้าหากว่าเราไม่มีอะไรทดแทนเข้าไปนะ มันก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดภาวะช็อกได้ค่ะ จากการขาดน้ำ แต่ถ้าหากว่าร่างกายของเรานะโหคลื่นไส้อาเจียนนะคะ ถ่ายอีก แล้วก็ไม่ได้เลย กินไม่ได้เลย พอจิบ โอ อาร์ เอส เข้าไปคืออาเจียนออกมาอีกอย่างนี้ อาจจะต้องไปโรงพยาบาลแล้วค่ะ อันนี้อาจจะต้องมีการเหมือนให้สารน้ำทดแทนทางหลอดเลือดดำหรือว่าให้น้ำเกลือที่เรียกกันนะคะ เพราะฉะนั้นหากมีอาการผิดปกตินะคะ ลองสังเกตตัวเองดูค่ะว่ามันมีอาการเยอะมากขึ้นอะไรอย่างนี้ หรือว่าเข้าข่ายเจ้าโนโรไวรัสนี่หรือเปล่า ต้องไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลนะคะ เพราะหากว่าเกิดเราคือดื่มน้ำเข้าไปทดแทนไม่ได้นะ แล้วก็กินอะไรก็ไม่ได้เลย จะอาเจียนตลอดเวลา อาเจียนตลอดเวลาเลยนะ แล้วก็ข้างล่างก็ออก ข้างบนก็ออกแบบนี้ อย่าปล่อยไว้นะคะ เป็นอันตรายถึงชีวิตได้นะคะ โดยเฉพาะเด็กเล็กๆนะ หรือว่าผู้สูงอายุอันนี้อย่าปล่อยไว้เลยค่ะ ถ้าหากมีอาการนะ ท้องเสียเอยหรือก็อาเจียนหลายครั้งเนี่ยก็ต้องไปโรงพยาบาลแล้วค่ะ แต่อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าหากว่าใครนะคะ ร่างกายแบบแข็งแรงดีเนาะ เป็นวัยแบบผู้ใหญ่หนุ่มสาวพวกนี้นะคะ ก็จะหายได้เองภายใน หนึ่งถึงสาม วันค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือการป้องกันเจ้าโนโรไวรัสนี่ค่ะ คือต้องกินร้อนช้อนกลางล้างมือบ่อยๆ และต้องล้างมือด้วยน้ำสบู่ด้วยนะคะ ล้างให้ถูกวิธีด้วยนะคะ เจ็ดขั้นตอนตามนี้เลยจ้า และจะให้ดีนะคะ ก็ต้องรับประทานอาหารนะคะ ที่ปรุงสุกใหม่ๆนะคะ ถ้าหากว่าเราแบบซื้อมาแล้วมันเย็นอย่างเงี้ย อาจจะต้องมีการแบบว่านำไปอุ่นให้ร้อนนะคะ เพื่อสุขอนามัยที่ดีด้วยค่ะ ค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ในการที่จะรู้จักเจ้าโนโรไวรัสนะคะ แล้วก็รับมือกับเจ้าเชื้อโรคตัวนี้นะคะ ยังไงก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ วันนี้เสียงอาจจะแหบนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย